สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเก็บอันผักเนาะจ้ะเนาะ ผักที่หว่านไว้ในสวนนี่ล่ะจ้ะ ผักกวางตุ้งดอก มันผันบ่อันนี้แม่จ้ะ มันผันบ่อวบ แต่ว่ามันหังดอกละแม่จ้ะ นี่ก็คือผักบุ้งใส่กระถาง อันนี้เขาว่าอันอีหยังของญี่ปุ่นนั่นแหมลูกสาวให้มา ลูกสาวให้มาอันหว่านเบิง นี่ล่ะจ้ะ ผักบุ้ง แล้วก็ไอ้บะเขือเทศกำลังแตกขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ของทางผมก็เป็น ดอกมะนอมะแน่เอาไปแปะไว้ก็ได้ มาจ้ะมาเก็บผักนำกันกับยาย หลานเด้อจ้ะเด้อ นี่ มันนั่น ออกดอกแม่จ้ะ จังซี่ล่ะนี่ เก็บไปอัน ลวกกินกับป่นเนาะจ้ะเนาะกับ นี่พริกมีพริกแมงดาอยู่ กินข้าวแลงนำกันมื้อแลง เก็บไว้ก่อน เลิกงานมาก็เลยอันมาแวะเบิ่งโอ้ยออกดอกแล้วว่ะ มันหนาเด้จ้ะ แต่ว่าอัน คือสิบ่เอาไว้ดอกจ้ะมัน เด็ดให้มัน อย่าออกดอกเนาะจ้ะเนาะ เด็ดออก กินผู้เดียว มื้อละกำละกำมันงามอยู่เด้อันนี่ก็คืออัน ฟักทองเนาะจ้ะเนาะขึ้นงามอยู่ฟักทอง มันฮ้อนเท่าใดบุ เก็บให้มันแตกมันหลายโพด อันซื้อมาผิดเด้ว่าอันผักกาดดอกมันก็มาออกดอกเนาะจ้ะเนาะนี่ก็คือ เทิงผักบุ้ง ผักบุ้งสิเอาผักบุ้งมาหว่านนี่บ่จ้ะ มันขึ้นอยู่ผักบุ้งสิได้กินอยู่ติเนาะ ให้เบิ่ง เบิ่งผักนำกันอันนี้คือสลัด สวนน้อยๆของดอกจ้ะ สวนน้อยๆ แต่ผักก็พอกินอยู่ได้ล่ะ กำหนึ่งนี่ กินผู้เดียวเนาะ ก็สิพาไปชมข้างนอก มื้อนี้ลมลม นี่ก็อันนี้ปลูกอันนี้ไว้นี่ ว่าสิปลูกไอ้มันฝรั่งทางนั้นพ่อใหญ่ขุดไว้ อันนี้ก็อันตั้งมันฝรั่งไว้ ว่าสิปลูกเนาะจ้ะเนาะ สวนผักนี่น้อยของยายหลาน สวนผักนี่น้อยพอได้อยู่ได้กิน ปิดไว้ มันลมแม่จ้ะ อันนี้ก็คือผักอันต้นหอม เอามาแปะไว้ ผักชีจีนกำลังขึ้นกับต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ นี่ได้กินง่ายบ่บุ ผักชีจีน ในเก่ามันตั้งแต่ปีที่แล้วเด้จ้ะ บ่ได้หว่านใหม่เด้นี่ ในเก่ามันเลยขึ้น ปล่อยอันให้ต้นมันอันนี้ก็เลยหว่านเบิ่ง มันบ่เป็นตาดอกจ้า อันผักกวางตุ้งแหม ผักกวางตุ้งดอกแหม มันกระแด่งมันแน่ๆๆอยู่นะ บรรยากาศลมกะลม ลมแฮงจ้ะ ดอกไม้งามๆค่ะนี่ นี่ก็คือผักกูดเนาะจ้ะ ต้นผักกูดเอามาปลูกไว้ ก็บ่เด็ดแม่จ้ะ ให้มันออกแผ่ ผักกูด อันนี้ผักหอมก็อันเอามาปลูกไว้ เพราะว่าอันหญ้าตั๊กแตนกำลังขึ้น เพราะว่าเคยพาอันคนไทยเขาเจ้าไปเก็บ บัดเจ้าของสิไปเก็บแล้วอันบ่มีเลย เบิดเลย เขาเก็บเบิด นี่ก็เลยเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้ในสวนเจ้าของนี่แหละ พ่อใหญ่สิอันไปเฮ็ดงานเหรอ ดอกไม้นี่ก็งามงามเด้อจ้ะเด้อ ดอกอีหยังบ่ล่ะ หอมดีตัวละ งามงาม เหลืองห้อยๆ คือดอกคูณบ้านเฮาเนาะจ้ะ กลัวดูนิ้วอะไร
Ja, så. Har det hänt något med potatisen?
อ่ะเดี๋ยวกลัวลีแต่กลัวที่ตา พ่อใหญ่ถาม ฟุตทอติดยาทอฟิล์ม
Nej.
เฮ้ย Han vet det. ฮะ Han vet det.
Ja, det är klart han vet vad jag heter. Det är väl inte så konstigt.
Titta, det kommer så liten. Tror du det kommer mera?
Ja, det har det gjort.
Ja. Ja.
Jo, det ska... Jag vet inte om de ska vara typ någon centimeter eller något sånt där när man planterar.
อืม โอเค ละบ้านเบอร์ Komma pumma eller det komma stulla sen.
Ja, det blir väl sen efter ett tag.
อืม
Det blir väl en bit in på sommaren. Det blir väl så här. Det är väl som långa så här med blommor.
อืม
Mm.
Det vi göra här potatis.
Mm.
อืม
Jag ska se om jag kan hinna och hissa upp bilen ikväll.
โอเค Har du starka mera?
Va?
Har du starka mera?
Starta bilen?
อืม
Nej. Det är batteri. Jag byter bort lite.
Batteri
Ja.
vi köpa förut vilken batteri?
Det är
Aha.
Det finns ett gammalt batteri kvar som jag fick med till bilen.
เก็บคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะเอาดอกบรรยากาศดอกไม้มาให้เบิ่งจ้าสวัสดีจ้าลมแฮง